ละครซิมเรื่อง Dream Girl สาวน้อยช่างฝัน ตอนที่สาม ระหว่างกินมื้อเที่ยงกัน แก้วใจก็เอาแต่จ้องหน้ายูอิ จนยูอิยอมแพ้ อะไรเล่าแก้วใจ อยากถามอะไรก็พูดมา ยูอิกับพี่ลินนาเป็นพี่น้องกัน ทำไมไม่เคยเล่าให้แก้วฟัง ยูอิก็รู้ว่าแก้วชอบพี่ลินนามาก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 ขนาดไหน ทำไมจะใช้เราไปขอลายเซ็นให้หรือไง ได้เหรอ แก้วใจ ล้อเล่นนะ แล้วยูอิไม่สนิทกับพี่เหรอ ไม่รู้สิ เมื่อก่อนก็สนิทแหละ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่สนิทแล้วอ่ะ เลิกพูดเรื่องนี้เถอะนะอ้าวกินกิน ยูอิตักอาหารให้แก้วใจพร้อมกับเปลี่ยนเรื่อง แก้วใจเลยไม่ได้ถามต่อ เพราะถ้ายูอิพร้อมจะเล่าเมื่อไหร่ก็คงเล่าให้เธอฟังเองนั่นแหละ หลังจากที่ยูอิทำข้อตกลงกับบอสใหญ่ พวกเธอก็จะได้เปิดตัวเป็นศิลปินคู่ดูโอกันจริงๆ ซึ่งตามเดิมแล้วแก้วใจถูกวางตัวให้ออกอัลบั้มกับ trainee เกิร์ลกรุ๊ปคนอื่นๆ แต่พอบอสใหญ่เห็นว่าโปรเจกต์ดูโอก็ดูไม่เลว จึงได้ส่งเพลงใหม่ที่เรียบเรียงเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้แก้วใจกับยูอีอัดเสียงก่อนที่ทั้งสองจะต้องซ้อมเต้นกันอย่างหนัก เพื่อที่จะให้ออกมาดีที่สุด เป็นเวลาเกือบครึ่งปีที่ต้องฝึกหนัก บางวันนอนในแค่วันละ สามสี่ ชั่วโมงก็ต้องตื่นมาซ้อมร้องซ้อมเต้นต่อ แม้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากมากๆ แต่แก้วใจกลับไม่เคยบ่นเลย เพราะรู้ว่ามีเพื่อนที่ดีอย่างยูอิคอยอยู่ข้างๆเสมอ แก้วใจเคยคิดน้อยใจ เลยกลายเป็นปมด้อยของตัวเอง แต่ก็มียูอิที่คอยบอกเธอเสมอว่า เธอเก่งและมีความสามารถไม่แพ้ใคร ทำให้แก้วใจมีแรงฮึด และกำลังใจที่ดีมากๆอีกคนก็คือแม่ของเธอ แม้ว่าแม่จะไม่สนับสนุนแก้วใจในเรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้เธอทำตามความฝัน ทำสิ่งที่เธอรัก และแล้ววันซ้อมใหญ่ก็มาถึง นี่เป็นการซ้อมครั้งสุดท้าย เป็นการซ้อมก่อนการเปิดตัวพรุ่งนี้ บอสใหญ่ได้เชิญนักข่าวมากมายมาร่วมทำข่าว แก้วใจกับยูอิจะเปิดตัวในชื่อเรนโบเลียน ซึ่งหมายถึงการรวมตัวกันของสองสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, We gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
หลังจากจบการซ้อมใหญ่ ยูอีกับแก้วใจโผล่เข้ากอดกันอย่างดีใจ แต่แล้วความดีใจก็เปลี่ยนเป็นความโกลาหล เมื่อจู่ๆยูอีเป็นลมล้มพับหมดสติไป แก้วใจตกใจมากที่เห็นยูอีไม่ได้สติ ทีมงานก็รีบกรูกันเข้ามาก่อนจะรีบพายูอีส่งโรงพยาบาล แก้วใจรีบตามยูอีไปที่โรงพยาบาล เด็กสาวกำลังยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินด้วยความกระวนกระวายใจก่อนที่พี่ลินนาจะรีบวิ่งเข้ามา พี่ลินนา แก้วใจ ยูอีเป็นยังไงบ้าง หนูก็ไม่รู้ จู่ๆตอนที่ซ้อมครั้งสุดท้าย ยูอีก็เป็นลมหมดสติไปเลยค่ะ ได้ยินแบบนั้นลินนาก็ทรุดนั่งลงที่เก้าอี้ด้วยท่าทางเหมือนคนหมดแรง พี่ไม่คิดเลยว่าอาการของยูอีจะกลับมากำเริบอีก พี่ลินนาหมายความว่ายังไงคะ ยูอีเป็นอะไร เมื่อตอนยูอีอายุสิบสองถูกตรวจพบว่ามีก้อนเนื้ออยู่ที่สมอง ยูอีต้องเข้ารับการรักษาอยู่นานหลายปี กระทั่งเนื้อร้ายนั้นมันเริ่มฝ่อลง พวกเราดีใจมาก แต่หมอก็บอกว่ามีโอกาสที่ก้อนเนื้อจะขยายใหญ่ขึ้น ยูอีเองก็ต้องเข้ารับการตรวจทุกๆปี ตั้งแต่ยูอีรู้ว่าตัวเองมีเนื้อร้าย ยูอีก็เอาแต่เก็บตัวเงียบ แม้แต่พี่เองยูอีก็ไม่เปิดใจอีกเลยพวกเราเลยแทบไม่ได้คุยกันอย่างพี่น้องมานาน พอยูอีมีเพื่อนอย่างแก้วใจ บอกตรงๆนะพี่ดีใจมากเลย ดีใจที่ยูอีได้ทำตามความฝัน ได้รู้จักคำว่ามิตรภาพ พี่ พี่ลินนา ยู ยูอีจะตายไหมคะ ลินนาไม่พูดกลับเงียบเสียงลง ก่อนที่สองสาวจะปล่อยโฮออกมาพร้อมๆกัน เวลาของการรอคอยอะไรสักอย่างมักนานเสมอ เวลาที่รอคอยให้หมอออกจากห้องฉุกเฉิน เพื่อบอกว่ายูอีปลอดภัยดีก็เช่นกัน ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้ว หมอได้ตรวจพบว่าสาเหตุของการหมดสติ เกิดจากก้อนเนื้อที่ไปกดทับแกนสมอง ทำให้ร่างกายไม่ตอบสนองต่อการสูบฉีดของเลือด หมอแนะนำให้ญาติคนไข้ย้ายคนไข้ไปทำการรักษากับหมอเจ้าของคนไข้เถอะนะครับ พี่ลินนาพยักหน้าก่อนจะรีบไปโทรบอกพ่อกับแม่ ซึ่งแก้วใจเพิ่งรู้ว่าพ่อกับแม่ของรินนากับยูอิต้องมีธุระบินไปต่างประเทศบ่อยๆ ส่วนพี่ลินนาตั้งแต่ได้เดบิวต์ออกอัลบั้มก็ทัวร์คอนเสิร์ตตลอดแทบไม่ได้กลับบ้าน ที่ผ่านมายูอิคงเหงามากๆเลยสินะ แก้วใจรู้สึกเสียใจที่เพิ่งจะรู้ว่ายูอิต้องโดดเดี่ยวขนาดไหน เมื่อย้ายไปโรงพยาบาลประจำของยูอิ หมอที่เคยรักษาก็รีบพายูอิเข้าไปทำ ที ซี สแกนสมองทันที ก่อนจะพบว่าก้อนเนื้อที่เคยฝ่อกลับเติบโตขึ้นมาได้อีก และอยู่ในจุดที่อันตรายมาก เมื่อยูอิป่วยแบบนี้เรื่องเปิดตัวจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ โชคดีที่ทางค่ายเข้าใจ จึงเลื่อนการเปิดตัวไปแบบไม่มีกำหนด เรื่องราวของยูอิชวนบีบหัวใจจังเลยทุกคน แล้วแบบนี้ความฝันที่จะได้ออกอัลบั้มจะยังทำได้อยู่ไหมนะ เราแก้วใจล่ะ จะเดินไปบนถนนแห่งความฝัน โดยไม่มียูอิเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอได้ไหมนั้น พบกับบทสรุปของเรื่อง Dream Girl สาวน้อยช่างฝันได้ในตอนหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีคลิปละครซิมสนุกๆให้ดูกันอีกเพียบเลยนะ